สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่กทมนะครับ พี่กทมนะครับ วิ่งบน สอง ตัวมาตัวนะครับผมเนาะ ตั้งแต่ต้นปีมาครับผมเนาะพึ่งพลาดนะครับ งวดที่แล้วครับ ของพี่กทมนะครับ พี่กทม เดี๋ยวผม พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูของพี่กทมดีกว่าครับ พี่กทมนะครับ งวดที่แล้วนะครับนี่ครับ บนหนึ่งกับหก ไม่มานะครับ แต่ว่างวดก่อนนี่ บนสามกับเก้าครับผมเนาะนี่ครับ มาที่สามนะครับ ต่อมาครับ บนครับสี่กับเก้าครับผมเนาะ นี่ครับมาที่เก้าครับ เลขออกสามศูนย์เก้าครับ นี่ครับ บนแปดกับศูนย์ นี่ครับผมเนาะมาที่แปดครับ เลขออกสามแปดแปดนะครับ สิบหกนี่ครับผมเนาะบนเด่นที่เจ็ดครับ มาที่เจ็ดนะครับเลขออกสองสองเจ็ดตั้งแต่ต้นปีมาครับผมเนาะตั้งแต่ต้นปีมาครับผมเนาะตั้งแต่ต้นปีมาแล้วครับผมเนาะ วิ่งบนสองตัวมาตัวครับผมเนาะสังเกตเบิงของพีกทมครับผมเนาะเพิ่งผิดงวดที่แล้วงวดเดียวเองนะครับงวดที่แล้วให้หนึ่งกับหกมานะครับ เพราะว่าผมต้องสังเกตครับเนาะเพราะว่าผมเป็นคนลงเลขครับผมเนาะเป็นคนที่ว่า เป็นกลางแล้วก็ลงเลขให้ทุกคนที่ว่าส่งแนวทางมาครับผมนี่ครับ หนึ่งกับหกไม่มานะครับเลขออกสามเก้าสองครับ ก็ถือว่าเป็นอย่างครับผมเนาะตัวเลขก็มีผิดแน่เขาแน่แต่ว่าส่วนมากครับผมของพี่กทมนะครับจะเข้านะครับเลขวิ่งบนนะครับเคยจับคู่เข้ามาสามงวดติดต่อกันก็เคยเข้าครับผมเนาะช่วงต้นปีนะครับจับคู่เข้าสามงวดติดต่อกันก็เคยเข้านะครับ มาครับผมเนาะพา เอฟ ซี ทางช่องครับผม มาดู นี่ก่อนดีกว่าครับ ของอาจารย์ต้อยก่อนดีกว่ามา ไหนผมดูก่อนสิ ของอาจารย์ต้อยใช่ไหม ของอาจารย์ต้อย นี่ครับ สี่คู่ มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยนะครับงวดที่แล้วครับสอง สาม เก้า แปดครับเลขออกครับสามเก้าสองนะครับนี่ครับ เลขออกสามเก้าสองนะครับ ถือสามตัวครับผมเนาะถ้าใครซื้อเป็นนะครับ งวดนี้งวดนี้ครับงวดนี้ได้มาแล้วครับผมเนาะ งวดนี้ได้มาแล้วครับสี่คู่ มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยครับมีแปดมีเก้ามีห้ามีสี่ครับมีแปดมีเก้ามีห้ามีสี่นะครับ แคปหน้าจอนะครับ โอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ แล้วก็มี ของเลขวิ่งสนามบินน้ำงวดที่แล้วให้เก้างวดนี้ให้ห้านะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เดี๋ยวดูก่อนสิ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านนะครับงวดก่อนให้สองงวดนี้ให้แปดนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนี่ครับผมเลขวิ่งเงินล้านได้สอง เลขวิ่งสนามบินน้ำได้เก้าจับคู่เข้าที่เก้าสองนะครับงวดนี้เลขวิ่งสนามบินน้ำห้าครับ แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านแปดนะครับจะจับคู่เข้าที่ห้าแปดไหมครับผมเนาะลองเบิ่งครับผม มาครับผมมาครับ มาดูของพี่กทมดีกว่าครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับ บนครับเด่นที่สี่กับห้าครับผมเนาะ สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สี่ หนึ่งครับล่างครับ สองกับเก้าครับ ศูนย์ สอง สอง ห้า เก้า สี่ เก้า ห้าเลขทูบครับศูนย์ ศูนย์ ห้าครับเลขทูบครับศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ มาครับผมเนาะ จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับของพี่กทมนะครับ เลขวิ่งบนครับผมเนาะเดินมายาวมากครับผมตั้งแต่ต้นปีมาครับผมเนาะยังบ่พลาดครับมาพลาดงวดที่แล้วครับผมเนาะของพี่กทมครับผม พี่กทมครับ พี่กทม บนครับ สี่กับห้าครับ บนครับสี่กับห้านะครับ ชุดสามตัวมีสี่หางครับมี สอง สี่ ศูนย์ แล้วก็เก้า สี่ ห้าครับ แล้วก็มี เก้า ศูนย์ ห้าครับ แล้วก็มีเก้า สี่ หนึ่งนะครับ ส่วนล่างครับล่าง เด่นที่สองกับเก้าครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับ บนนะครับผมเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องตัดเด่นสองตัวเอาครับบนครับ ล่างครับมีศูนย์ สอง สอง ห้า เก้า สี่ เก้า ห้านะครับ ลงวันที่ หนึ่งทับเจ็ดทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะมาเอาชุดสรุปบนล่างบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวดีกว่าครับของพี่กทมนะครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ สำหรับคนทุนน้อยครับผมเนาะ อยากได้คู่เดียวครับผม พี่กทมครับ พี่กทม บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ บนครับ เด่นที่สี่นะครับ จัดให้เม็ดเดียวครับ สอง สี่ ศูนย์นะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่อง ตัดเลนเอาครับผมเนาะ ส่วนล่างครับล่าง เด่นที่สองครับ จับคู่ให้ที่ศูนย์ สอง ตัวเดียวนะครับสำหรับคนทุนน้อยครับผมเนาะบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวของพี่กทมนะครับ หนึ่งทับเจ็ดทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม มาแคปหน้าจอทั้งชุดเต็ม แล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับ นี่ครับชุดเต็มครับผมเนาะ บนเด่นที่สี่กับห้าครับผม สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สี่ หนึ่งนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องตัดเด่นสองตัวเอาครับล่างครับเด่นที่เด่นที่สองกับเก้าครับ ศูนย์ สอง สอง ห้า เก้า สี่ เก้า ห้าครับ ชุดสรุปบนล่างครับผมเนาะบนเด่นที่สี่ครับสอง สี่ ศูนย์เม็ดเดียวครับล่างเด่นที่สองครับศูนย์ สองตัวเดียวเน้นๆนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ